ก็มาถึง Hytta แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถนอนเนาะ ก็คือคุณพ่อเขาจะชอบ summer ก็จะเอารถอะรถรถเก๋งอะลากรถนอนแล้วก็ไปเที่ยวขับไปเที่ยวสวีดงสวีเดนอะไรแถวๆนี้อะเหมือนที่เขาชอบไปคาราวานกันใช่ อันนั้นก็จะเป็นห้อง store นะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ มีไม้มีอะไรอะก็จะเป็นห้องเก็บของเออบ้านเราเรียกอ่าอันนี้เป็น Hytta แรก Hytta แรกก็จะแบบ อันนี้สร้างมานานละ อ่าก็ ตรงนี้มีสองห้องนอน หรือสามห้องนอนไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีของชาวบ้านเขา มีแม่ไก่ตรงนั้นด้วย รอบๆใช่ อันนี้ก็จะเป็น Hytta แรกที่เมื่อก่อน เรามาเราก็จะมานอนนี่ อันนี้ก็รถ snowmobile เรามีสองอันสามอัน มีสามคัน นั่นนะคะเสด็จพ่อ <laughs> แล้วอันตรงนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอน แล้วก็ห้องเล็กนั้นก็จะเป็นห้องซาวน่ากำลังก่อกองไฟเดี๋ยวจะบาร์บีคิวกัน อันนั้นก็คือ Hytta ใหม่นะคะ ที่เพิ่งสร้างเสร็จ อันนั้นจะสวยกว่าจะ modern กว่า แล้วก็จะอันนี้กว่า สกูตเตอร์นะคะทุกคน snowmobile ของเรา ไม่แน่ใจคันไหนของน้องชายแล้วก็น้องสาวเขา อืม คันดำน่าจะของน้องชายเขาแหละ คันขาวน่าจะของน้องสาวเขาแล้วก็ของแฟนน้องชาย หิมะก็จะเยอะนิดนึง ถ่ายให้ดูหน้าไม่ได้นะทุกคนนะ เดินไปก็ล่มเมืองไปนะคะ หิมะหนามาก หิมะหนามาก เดี๋ยวก็เก็บภาพไว้แค่นี้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะไปย่างบาร์บีคิวกันละ ได้เวลาอาหารเย็นละ ขับรถออกมาตั้งแต่สี่โมงบ่ายสามครึ่ง สองชั่วโมงมาถึงนี่อันนั้นก็จะเป็นถนนใหญ่ ถ้าไปทางนี้ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่า ถ้าไปทางซ้ายน่าจะไปอัลต้า ไปทางขวาน่าจะไปอีกเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ยอืมก็กำลังบาร์บีคิวกัน อันนี้จะเป็นห้องซาวน่าอยู่ในนี้ สวยไหม หิมะกำลังเยอะ วันนี้สององศานะคะ แจ้งก่อน ก็จะไม่ค่อยหนาวมาก นั่นไงคือห้องเก็บของ เก็บฟืน เก็บไฟ มี Wi-Fi ด้วยนะ สวยไหม โอเค ไปละ สวัสดีวันสงกรานต์ทุกคนนะคะ God Påske ค่ะ บ๊ายบาย มาในห้องที่เป็นซาวน่านะ ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะเป็นซาวน่าที่เป็นแบบนั่งเหมือนของเมืองไทย แต่ตอนนี้ก็คือพ่อเขา renovate ใหม่ก็จะเป็นแบบ เอ่อนั่งนั่งเตาผิงไฟเนาะ ก็จะเป็นหน้าต่างรอบ ก็มีเตาบาร์บีคิวอยู่ตรงนี้ ที่สำคัญห้องซาวน่าก็เปลี่ยนไป มันก็ยังคงความเป็นซาวน่าอยู่ แต่มันก็จะเป็นแบบ อ่า เป็นบาร์อ่ะ ก็คือแบบเมืองนอกเขาจะชอบ อ่าที่ยุโรปอ่ะเขาจะชอบมีอันเนี้ย เปิดไงเนี่ย อ่ะเลื่อน โอ้โห ประตูหนักมาก เขาก็จะเป็น bath outside โอ้หิมะ น้ำหยดจากหลังคา ก็จะเป็น outside โอ้โห ก็คือแบบ ก็คือเปิดโล่งเลยนะ นี่คือมีลมเข้านะ แล้วก็เป็นบ่อจากุซี่ บ่อน้ำอยู่ในนี้ ก็เป็นแบบลงไปแช่อ่าง แล้วก็ใต้แสงจันทร์อะไรอย่างนี้เนาะ เป็น feeling นั้น อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำร้อนนะ <laughs> สังเกตได้ต้องมีเบียร์ ถ้าไม่งั้นก็เล่นน้ำไม่ได้ เพราะว่าเนี่ยลมหนาวก็จะเข้ามาทางนี้ อืม ก็แบบแช่น้ำสวยๆ ดูวิวอะไรอย่างงี้ มันก็เดินรอบได้แหละ แต่มันแคบ อืม นั่นแหละ แล้วก็วิวกระท่อมเรามีสามหลัง อืม ก็เลือกกันนอนว่าจะใครจะนอนห้องไหน โอเค สวยไหม แต่วันนี้จะนอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องดูก่อน โอเค